เจ้าหน้าที่ปศุสัตว์จังหวัดยโสธรเร่งฉีดยาฆ่าแมลงดูดเลือดซึ่งเป็นพาหะของโรคลัมปีสกินในโคและกระบือเพื่อควบคุมการระบาดหลังพบโคและกระบือป่วยเป็นโรคลัมปีสกินเป็นจำนวนมากค่ะโดยได้มอบอุปกรณ์และน้ำยากำจัดแมลงให้กับกลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงโคในอำเภอกุดชุมด้วย นายสัตวแพทย์ชาติชายยิ้มเครือปศุสัตว์จังหวัดยโสธรระบุว่าขณะนี้จังหวัดยโสธรประกาศเป็นเขตโรคระบาดชนิดโรคลัมปีสกินในโคกระบือเพื่อควบคุมการเคลื่อนย้ายสัตว์เข้าออกค่ะซึ่งขณะนี้จังหวัดยโสธรพบการระบาดของลัมปีสกินในพื้นที่ทั้งเก้าอำเภอแล้วก็มีสัตว์ป่วยรวมแล้วมากกว่าเจ็ดร้อยตัวค่ะ
ครับขณะที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับก็เตรียมเขตประสบภัยพิบัติโรคระบาดสัตว์ หลังจากที่พบการแพร่ระบาดของโรคลัมปีสกินนะครับในพื้นที่ สิบแปด อำเภอ มีสัตว์ป่วยกว่า เก้าพัน ตัว ซึ่งปศุสัตว์ก็ยังอยู่ระหว่างการสำรวจนะครับเพื่อให้การช่วยเหลือเกษตรกรผู้เลี้ยงโค พร้อมกับเพิ่มมาตรการควบคุมโรคด้วยนะครับห้ามมีการเคลื่อนย้ายสัตว์ออกนอกหรือว่านำเข้ามาในจังหวัดนะฮะเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดเพิ่มเติม ขณะที่สาเหตุของโรคก็เกิดจากแมลงต่างๆแล้วครับที่ดูดเลือดเป็นพาหะก็เลยต้องเร่งควบคุมด้วยการฉีดพ่นยาฆ่าป้องกันแมลง นายสุทินกาญจนรัตน์ปศุสัตว์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับบอกว่าโรคลัมปีสกินนั้นหากว่า นะครับโคได้ติดเชื้อก็จะเป็นตุ่มนะฮะ จะมีแผลนะครับอย่างที่ผู้ชมเห็นในภาพนี่นะครับ แล้วก็เมื่อมีการรักษาหายแล้วเนี่ยสามารถนำเนื้อไปกินได้นะเพราะว่าไม่ติดไปสู่คน พร้อมให้เกษตรกรผู้เลี้ยงโคเนี่ยสังเกตอาการฮะหากว่าพบโคกระบือเริ่มมีการป่วยแล้วมีการซึมนะฮะนิ่งๆไปไม่ยอมกินอาหารก็ควรแยกตัวออกจากฝูง แล้วก็นะควรที่จะมีการกางมุ้งภายในคอก ทายาป้องกันเพื่อควบคุมการระบาดของโรคต่อไปด้วยนะครับ
โรคลัมปีสกินนี้ก็ต้องใช้วัคซีนเหมือนกันนะคะเหมือนคนเลยค่ะซึ่งนางสาวรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกรัฐบาลก็โพสต์ข้อความบอกว่าวัคซีนมาถึงไทยแล้วนะคะโดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์รับผิดชอบอยู่เขาใช้วัคซีน แอล เอส ดี วี ป้องกันโรคลัมปีสกินในโคและกระบือวัคซีนล็อตแรกเนี่ยมาแล้ว หกหมื่น โดสนะคะถึงไทยพร้อมกระจายไปยังปศุสัตว์จังหวัดทันทีในการช่วยเหลือเกษตรกรค่ะจะได้บรรเทาความเดือดร้อนกันฉีดให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นแล้วเดี๋ยวจะจัดหาวัคซีนตัวนี้เพิ่มเติมมาอีก สามแสน โดสให้เพียงพอและสร้างความมั่นคงด้านวัคซีน แอล เอส ดี วี ของไทยด้วยนะคะ ก็สำหรับเกษตรกรที่ต้องการความช่วยเหลือก็สามารถติดต่อไปยังกรมปศุสัตว์หรือทางปศุสัตว์จังหวัดได้แหมโพสต์ข้อความบอกว่าวัคซีนมาแล้วตกใจ
ครับไทยพีบีเอสเรา ครับ เออ
นึกว่าวัคซีนโควิด